กราบเรียนผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คุณครูทุกท่าน และน้องๆทุกคน ดิฉันเด็กหญิงนภสร นันทสอน และเด็กชายธนภัทร มะลิวัลย์ ดิฉันจะมากล่าวประวัติวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ แห่งราชวงศ์จักรีเป็นต้นมา ประเทศไทยได้เริ่มก้าวเข้าสู่ยุคแห่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่อาศัยการคิดคำนวณ และหลักความรู้ตามหลักการวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เป็นต้น ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านต่างๆ ของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระปรีชาสามารถในวิชาดาราศาสตร์ พระองค์ทรงคำนวณเวลาและสถานที่เกิดสุริยคราสหรือสุริยุปราคา ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ เมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่มาอยู่ระหว่างโลกและดวงอาทิตย์ และเงาของดวงจันทร์ตกลงบนโลกพอดี ทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์มืดเป็นบางส่วนหรือทั้งหมด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงคำนวณและพยากรณ์การเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างถูกต้องแม่นยำล่วงหน้าถึงสองปี ทั้งลักษณะการเกิด เวลาที่เกิด และตำบลที่จะสังเกต กล่าวคือวันอังคารขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด และจะเห็นได้ชัดเจนที่ตำบล หว้ากอ อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญต่อวงการวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และการศึกษาของไทย
คณะรัฐมนตรีได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถวายพระนามพระบิดาแห่งวันแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถในวิทยาการที่หลากหลาย รวมไปถึงพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ และได้มีมติกำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมา โดยที่ภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ร่วมกันจัดงานส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมทั้งสร้างความตระหนักเกี่ยวกับความสำคัญของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อการพัฒนาประเทศ ขอจบการกล่าวประวัติวันวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้